กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอา Icy Sai นะครับ เป็นของฟรีที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ของฟรีชิ้นนี้อยู่ใน EVENT ของ 21 Pilot นะครับ ของฟรีชิ้นนี้ลักษณะจะเป็นดาบนะครับ ซึ่งถือได้ว่าสวยมากๆเลยนะครับ ก็ไปดูวิธีการเอา Icy Sai กันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องเก็บของฟรีทั้ง 3 ชิ้นนี้ให้ได้ทั้งหมดก่อนนะครับ ฟังดูง่ายมากเลยนะครับ แต่ความจริงแฝงไปด้วยความยากเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ Icy Sai อยู่ในส่วนของ Back Accessory นะครับ เป็น Grand Prize นะครับสำหรับผมของฟรีชิ้นนี้สวยที่สุดใน EVENT นี้เลยนะครับ ลงคลิปช้ายังไงขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องที่ผมเสียงแหบด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ประมาณตี 1แล้วนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตี 1จะตี 2แล้วนะครับ แทบจะไม่ได้นอนแล้วนะครับ ขอบตาดำแล้วนะครับ ก็ถ้ามี EVENT อะไรใหม่ ผมจะแจ้งให้ทุกคนทราบเลยนะครับ ก็วิธีการเอา Icy Sai ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ